สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะนะครับคลิปก่อนๆขวัญใจชาวทุ่งได้นำเสนอเกี่ยวกับ ปุ๋ยเลี้ยงดิน ดินเลี้ยงพืช พืชเลี้ยงคนไปแล้วเนาะ <coughs> นะครับพี่น้องว่ามัน เกี่ยวของสัมพันธ์กันจังไดนะครับเมื่อนี้นะครับจะมาเจาะลึกตรงที่ปุ๋ยเลี้ยงดินนะครับ พี่น้องนะครับ มีหลายท่านถามมานะครับ บอกว่าเมื่อเฮาหมักปุ๋ยเป็นแล้วเฮานำไปบดละเอียดนี่จะดีบ่ฮะท่านแล้วเฮาจังนำไปใส่แม่นสิบ่คักไปจังบ่ท่านว่านะครับ ผู้บางท่านก็บอกว่าฮ้อนด้วยตะแกรงที่นี่คักบ่ก็ค่อนข้างจะละเอียดนั่นแหละนะครับ พี่น้อง นะครับ การนำปุ๋ยหมักไปบดจนละเอียดนะครับ พี่น้องก็มีข้อเสียคือกันเด้นะครับ พี่น้องถ้าหากพี่น้องจะเอาปุ๋ยหมักนั่นไปเป็นปุ๋ยเลี้ยงดินก็หมายความว่า เอาปุ๋ยหมักใส่ลงไปในดินแล้วเฮ็ดให้ดินบริเวณนั้นนะครับ เป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งอินทรีย์วัตถุ เป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์และก็เฮ็ดให้ดินบริเวณนั้น เกิด ความสมดุลของธาตุอาหารและก็ จุลินทรีย์ นะครับ ถ้าจะให้ได้ผลดีนะครับ <coughs> มีเจ้าหน้าที่จาก กรมพัฒนาที่ดินเพิ่นให้คำปรึกษาว่า ไม่ควรจะนำปุ๋ยหมักไปบดจนเป็นผงละเอียดนะครับ พี่น้องก็คือเฮาหมักได้ลักษณะว่าอาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแน่นะครับละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างในดีที่สุดนะครับ พี่น้องนะครับ โดยเพิ่นบอกว่า ให้ไปสังเกตจากป่าใหญ่ๆนะครับน้ำป่าไม้นี่พี่น้องนะครับ เมื่อใบไม้มันหล่นลงมาทับถมกัน แล้วก็เกิดการย่อยสลายนะครับ พี่น้องข้างบนอาจจะบ่เท่าได้ดักเมื่อเฮาเคลียร์เบิ่งเนี่ยนะครับ ลงไปข้างล่างจะเห็นว่า ลักษณะการย่อยสลายของใบไม้นะครับบ่แม่นว่าจะเป็นผงละเอียดเลยเด้พี่น้องนะครับ จะมีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างละเอียดบ้างปะปนกันไปนะครับ พี่น้องเป็นอย่างที่ นั่นก็คือการปรับความสมดุลของธรรมชาตินั่นเองนะครับ พี่น้องเป็นการทำงานของจุลินทรีย์ถ้าเป็นลักษณะนั้นนะครับ น้ำอากาศความชื้น จุลินทรีย์ ทำงานได้ดีนะครับ พี่น้องนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกโดยเฉพาะจุลินทรีย์กลุ่มต้องการอากาศนี่จะเหมาะนะครับ พี่น้องฉะนั้นเพิ่นบอกว่าอย่าเอาปุ๋ยหมักไปบดจนเป็นผงละเอียด เนื่องจากว่าปุ๋ยหมักที่เป็นผงละเอียดนั่นนะครับ จะเกิดการบีบอัดตัวโดนไปนะครับ พี่น้อง ในช่วงระยะหนึ่งจะมีการอัดตัวแน่นนะครับเฮ็ดให้เก็บความชื้นมากจนเกินไปนะครับ พี่น้องก็ซึ่งบ่เป็นผลดีเนาะนะครับ บางเทื่อการอัดตัวหรือ เว้าง่ายบ้านเฮาคือมันแจบคักโพดเลยนะครับน้ำอากาศผ่านยาก หรือถ้ามีการดูดซับน้ำก็อาจจะดูดซับความชื้นไว้จนเกินไปนะครับ อาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคของเชื้อราที่มักความชื้นสูงๆอย่างเช่นพวกเชื้อ รากเน่าโคนเน่าอย่างต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนเลยบอกว่าให้ยึดหลักธรรมชาตินะครับ ใบไม้ผุในป่าใต้เงาไม้เป็นลักษณะจังไดปุ๋ยหมักของเฮาก็ควรให้เป็นลักษณะนั้น โดยเฉพาะปุ๋ยหมักจากใบไม้นะครับ ที่พี่น้องเฮานำใบต่างๆมาหมักพี่น้องนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ เป็นชิ้นแน่ชิ้นน้อยแน่ใหญ่แน่บ่ต้องไปฮ้อนบ่ต้องไปหมักนะพี่น้องเนาะ ถ้าจะร่อนก็ในกรณีที่อาจจะเอาสิ่งเจือปนออกอย่างเช่น พวกเศษตะปูเศษเหล็กเศษน็อตที่ปนมานำปุ๋ยคอกที่เฮานำมาหมัก หรือบ่ซั้นก็อาจจะเป็นก้อนหินก้อนหยังที่มันบ่ย่อยนะครับ ก็แม่นอยู่ ก็สามารถห่อนออกได้ แต่ให้ใช้ตะแกรงตาห่างๆจักหน่อย แต่บ่ต้องกัดถึงขั้นละเอียดยิบ หรือนำไปบดนะครับ ก็มีหลายคลิปพี่น้องนิยมนำปุ๋ยหมักไปบดนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาห่อนตาละเอียดก็เฮาอาจจะเอาไปผสมเป็นกับดินปลูก เป็นดินเพาะเมล็ด ดินเพาะกล้าได้อยู่พี่น้อง แต่ถ้าเฮาจะเอาไปใช้เป็นปุ๋ยหมักดิน ปุ๋ยบำรุงดินนะครับพี่น้อง ปุ๋ยเลี้ยงดินว่าเถาะเฮาเอิ้นนี่นะครับ ก็ให้ยึดหลักอิงธรรมชาติไว้นะครับ ก็คือใบไม้ที่มันหล่นลงมาที่เพิ่นว่านั่นแหละนะครับ เกิดการหมุนเวียนของแร่ธาตุอาหารในดินกลับคืนสู่ต้นไม้คือเก่า ใบของมันนั่นละหล่นลงมาแล้วก็เปื่อยกลายเป็นอาหารของมันนะครับ มีเกิดการหมุนเวียนเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเฮานำปุ๋ยหมักมาหมัก เมื่อเฮานำใบไม้มาหมัก ก็ให้มันลักษณะคล้ายคลึงจังซั่นนะครับพี่น้อง จะเกิดการหมุนเวียนธาตุอาหาร จุลินทรีย์ทำงานได้ดีนะครับพี่น้อง เอาหลายท่านที่ถามมาว่านำปุ๋ยหมักไปบดบ่ คักบ่ดีบ่นะ ก็แนะนำว่าไม่ควรนำไปบดนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นจังซี่แล้วก็ให้นำไปใช้ได้เลยนะครับพี่น้อง ให้นำไปใช้ได้เลย อาจจะมีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แทรกอยู่ตามดิน เพื่อให้เกิดช่องว่าง เกิดความโปร่ง น้ำอากาศผ่านได้สะดวกนะครับ ระบายอากาศ บางเทื่อในกระบวนการหมักอาจจะเกิดกรดเกิดแก๊สนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นดินเฮามีลักษณะโปร่งๆครับ การระบายแก๊สระบายอากาศก็จะดีขึ้นนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติ ก็คือให้ยึดหลักธรรมชาตินั่นแหละ เฮาเห็นใบไม้อยู่นำป่า มันหล่นลงมาแล้วมันย่อย มันอยู่ในลักษณะใด เฮาก็พยายามเฮ็ดปุ๋ยหมักเฮาให้อยู่ในลักษณะนั้นนะครับ นี่นะเป็นคำแนะนำของกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นแนะนำเพิ่มเติมมาเนาะนะครับพี่น้อง ก็มาฝากพี่ฝากน้องบัดนี้นะครับ ท่านใดที่หมักแล้วเป็นแล้วนะครับพี่น้อง เป็นจังซี่ละนะครับ อาจจะเป็นใบแน่ บ่เป็นใบแน่นะครับพี่น้อง แต่ขอให้มันย่อยสลายดีเนาะ นั่นก็คือความร้อนลดลง อุณหภูมิข้างนอกข้างในใกล้เคียงกันนะครับพี่น้อง ก็ได้เลย อาจจะมีบางชิ้นที่ยังบ่ทันย่อยเบิดจังซี่ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับ ก็สามารถเอาไปใส่ลงในดินได้เลย จึงจะเป็นปุ๋ยหมักบำรุงดินโดยแท้นะครับพี่น้องเนาะ เมื่อมันไปอยู่ในดินปั๊บ ส่วนที่ยังบ่ทันย่อยก็จะเกิดการย่อยขึ้น จุลินทรีย์ก็จะได้มีงานทำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ชิ้นส่วนบางชิ้นนะครับ ที่มันแทรกอยู่ตามเนื้อดินก็เฮ็ดให้เกิดช่องว่างในดิน เกิดความร่วนความโปร่งนะครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันก็จุลินทรีย์ก็ทำงานสะดวกนะครับพี่น้อง ก็คือกันกับอยู่ในป่านั่นแหละนะครับ บ่มีผู้ใดไปขุดไปพรวนไปหยังมัน มันก็ย่อยสลายของมันเอง สุดท้ายก็ปล่อยธาตุอาหารกลับคืนสู่ป่าคือเก่านะครับพี่น้อง สังเกตว่าหน้าฝนป่าไม้เป็นหยังจั่งป่งใบงามนะครับ บ่มีผู้ใดไปใส่ปุ๋ยเลย ก็ย้อนมันเป็นธรรมชาติของเขานะครับพี่น้อง เฮากับเมื่อเฮานำใบไม้มาหมัก เช่นอยากจะใส่ในฮั้วในสวนเฮา ซึ่งมีการพลิกการพรวนการจัดการอยู่แล้วนี่ ซึ่งบ่แม่นธรรมชาตินี่ ก็พยายามเฮ็ดให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับพี่น้องนะครับ จึงจะเกิดความสมดุลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ทำคลิปดีๆมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งต่อไปนะครับ <coughs> ฟังทันก็ทัน ฟังบ่ทันก็บ่ทัน <laughs> นะครับพี่น้อง นะครับ คลิปนี้นะครับ บอกว่าเป็นการนำเสนอแบบภาษาพื้นถิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มีหลายท่านบอกว่าอยากให้เว้าไทย ก็สนใจนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าได้เดินทางมาในแนวนี้แล้วนะครับ ผู้บางท่านก็บอกว่าไม่อยากให้คนอื่นดูด้วยใช่ไหม อยากให้ดูเฉพาะคนอีสานใช่ไหม ก็บ่แม่นครับ เบิ่งได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ด้วยความเชื่อว่าภาษาถิ่นภาษาอีสานนะครับ แทรกไปเบิดทุกพื้นที่แล้วนะครับ บ่ว่าจะใต้ บ่ว่าจะภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคหยัง คนอีสานไปอยู่เบิดนะครับ <coughs> ก็คงคิดว่าน่าจะเข้าใจภาษาอีสานพอสมควรนะครับพี่น้อง เฮาจะได้เผยแพร่วัฒนธรรมของเฮาไปนำนะครับ คลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับผม